สวัสดีจ้า สวัสดีตอนอีก 5 นาทีบ่าย 2จ้ะพี่น้อง <laughs> มากินบ่ายค่ะ มากินอาหารเที่ยง มาจากพี่น้อง วันนี้ทำราดหน้าเกาเหลาจ้ะราดหน้ากุ้ง มีผักสามอย่าง มีคะน้า มีข้าวโพดอ่อน แล้วก็มีเห็ดฟางมากินจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้มก่อน กินลดความอ้วนจ้ะพี่น้อง ลดความอ้วน เป็นคนที่กินเปรี้ยวนะ ใส่พริกก่อน ขนาดนี้แหละ เผ็ดมากมันไม่อร่อยจากราดหน้า มาคน แนมเห็นบ่จ๊ะ แนมเห็นบ่ล่ะราดหน้า ราดหน้าเกาเหลาจ้ามาเด้อมาเด้อลดความอ้วนจ้ะพี่น้องไม่กินเส้น กินอย่างแค่นี้มันก็อิ่มจ้ะชิมก่อนสิขอเปรี้ยวอีกนิดนึงเปรี้ยวอีกช้อนหนึ่งขอหวานอีกครึ่งช้อน ชิมสิ นี่มันต้องอย่างนี้จ้ะพี่น้อง มันต้องเปรี้ยว มันต้องเปรี้ยวนำแล้วก็หวาน หวานตามแซ่บจ้ะพี่น้องอร่อย ลดความอ้วน จะได้สวยจ้ะพี่น้อง จะได้มีความสวยกับเขามั่ง เฮ็ดให้มันถูกใจคนแน่ <laughs> เอาทำถูกใจแล้วมีคนดูแล้วป่ะล่ะ ทำถูกใจแล้วนะ มาว่าค่อยกระเตอะกระเติง เป็นยายเพิง เป็นยายซิม ตอนนี้ปรับปรุงตัวเองแล้วและดูแล้วเปล่าล่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เปล่ากด Subscribe ให้หรือเปล่าล่ะ อุตส่าห์แต่งองค์ทรงเครื่องนะ มีเพชรมีพลอยก็มาใส่นะพี่น้องนะ อย่าว่าไปนะ ไม่อยากโชว์มากหรอกจ้าพี่น้อง อยากอยู่แบบติดดินจ้า เราไม่ได้ขายของใช่ไหมเราโชว์เราทำคลิปกินแล้วก็ทำกับข้าว เราไม่ได้ขายของไงจะได้โชว์เหมือนเขาใช่ไหมล่ะ ก็ทำคลิปขายของหน้าก็ทำได้ ในเฟซเนี่ยก็ขายของก็แต่งองค์ทรงเครื่องครบเครื่องใช่ไหมล่ะ เนี่ยมาว่ากบน้อยกบน้อยแต่งให้ดูแล้วนะ <laughs> ตามสไตล์คุณนายฮ่องกงจ้ะ คุณนายร้อยล้าน โอ้ยแซ่บพี่น้อง อร่อยจ้ะ เกาเหลาราดหน้า อร่อย ใส่กุ้งไป12ตัว กุ้งตัวไม่ใหญ่หรอก ตัวใหญ่จัดก็ไม่อยากจะกินนะพี่น้อง อร่อย แซ่บไม่ผิดหวัง เห็นมีคะน้ามันไม่ค่อยมีหรอกนะคะน้ามันมีอยู่เจ้าเดียว ก็จะหมดแล้วแหละ เห็นมันสวยก็เลย นึกอยากราดหน้า นึกอยากเกาเหลาราดหน้าจ้ะพี่น้องไม่อยากกินเส้น กินอย่างนี้มันก็อิ่มพี่น้อง ไม่ใช่ว่าไม่อิ่ม ถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว ญาติญาติก็เกี่ยวข้าวกัน เป็นบ่นว่าราคาไม่ดีจะราคาข้าว มีแต่คนบ่น คนต่างประเทศเขาอยู่เนี่ยเขากินข้าวแพงจ้ะพี่น้อง รัฐบาลแทนที่จะขึ้นราคาเอาเขาหน่อย เกษตรกรใช่ไหมล่ะ ของมันทำยากพี่น้อง ของมันเหนื่อย ของมันเหนื่อยมันต้องใช้เวลาขึ้นราคาก็จะหน่อย เอามาขายที่นี่โลนึงต้องแพงใช่ไหมล่ะโลนึงก็ อย่างข้าวเหนียวเนี่ยโลนึงก็เป็นร้อยแล้วพี่น้องโลละร้อยก็ยังว่า ไปหาปลูกข้าวเหนียวนะพี่น้อง ราคาดี อันไหนมันแพงก็อย่ากินเยอะพี่น้อง กินน้อยๆหน่อย ข้าวแพงก็กินข้าวน้อยหน่อยพี่น้อง กินอย่างอื่นไป อร่อย พอดีวันนี้ลูกกับผัวหยุดพร้อมกัน ก็ตอนเย็นก็จะทำอาหารกินด้วยกันนะ ปกติแล้วจะไม่กินข้าวเย็น แต่ทีนี้พอดี หาโอกาสญาติที่ว่ามารวมกัน วันหยุดพร้อมกันไง พร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็จะมากินข้าวด้วยกันจ้ะ เผ็ด คะน้าสวยมากเลยจ้ะพี่น้องอ่อน ต้นกำลังกิน ก็จะกินกุ้งทีหลัง <laughs> กินกับทีหลัง จะทำห้องน้ำใหม่จ้ะ พอดีว่าจะไม่ว่างต้องเก็บของเก็บอะไร จะทำห้องน้ำเปลี่ยนแปลงห้องน้ำใหม่จ้ะ บ้านที่อยู่มัน30 ปีแล้วพี่น้อง 30 กว่าปีแล้ว 30 32 ปี ตึกที่อยู่นะมันเริ่มเก่าแล้วพี่น้อง ทีนี้บ้านที่อยู่ก็เริ่มเก่าแล้วทีนี้ก็เลยมาปรับปรุงซะหน่อยทำให้มันใหม่ขึ้น มันจะได้แลน่าอยู่ อยู่ที่นี่ก็ดีๆอยู่แหละแต่อยากจะย้ายนะ อยากจะย้ายไปอยู่ในตัวเมือง ตัวเมืองเนี่ยบ้านราคาแพงจ้ะ อย่างสี่ห้องนอนเงี้ย100 กว่าล้านจ้ะสี่ห้องนอนนะ อยู่ในตัวเมืองสามห้องนอนก็ประมาณสัก70 กว่าล้าน70 ล้านนะตีไปอย่างนี้70 ล้าน ก็อยากจะย้ายอยู่นะ อยู่ไปก่อน ตึกมันเริ่มเก่าแล้วไง ถ้าตึกประมาณสัก50 ปีเนี่ยก็เขาให้มาปรับปรุงใหม่ ถ้าปรับปรุงใหม่ทุกห้องที่อยู่เนี่ยทั้งตึกนะรวมทั้งตึกเนี่ยนะ มี34 ชั้น ทุกครัวเรือนเนี่ยทุกห้องเนี่ยต้องมารวมเงินกัน เพื่อการปรับปรุงทั้งตึกนะ แล้วทีนี้ก็เสียเป็นล้านจ้ะพี่น้อง เสียเป็นล้านนั่นไหนจะลิฟต์อีก เสียประมาณสักตีไปแล้วน่าจะ300,000 เหรียญได้ ล้านกว่าบาท ตึกที่อยู่ยังไม่ถึงจ้ะยังไม่ถึงอายุ50ประมาณ30 กว่า แล้วก็จะมาทำลิฟต์ใหม่เพราะว่าลิฟต์เริ่มเก่าแล้ว ลิฟต์ตัวหนึ่งก็หลายสิบล้าน แล้วลิฟต์ตัวหนึ่งอ่ะอันนี้ลิฟต์มันมี6 ตัวจ้ะ ทีนี้ก็ต้องมารวมเงินกันก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าจะเอายังไง จะเปลี่ยนลิฟต์ใหม่หรือว่าจะซ่อมแซม จะเปลี่ยนลิฟต์ใหม่ก็ เสียครอบครัวละ ห้องละ30,000 30,000 เหรียญ เปลี่ยนลิฟต์ใหม่อะนะ รวมเฉลี่ยกันออกตังค์ ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนใหม่ซ่อมแซม ก็เสีย6,000หรือ8,000นี่แหละ อยู่นี่มีแต่เสียเงินจ้ะพี่น้อง พี่น้องว่ากบน้อยผอมลงหน่อยไหม ดูคลิปที่ผ่านมา กบน้อยคิดว่าผอมลงหน่อยนะหน้าตาก็จะ เริ่มเข้ารูปหน่อยหนึ่งแล้ว เพราะว่าใส่เสื้อในผอมลงจ้ะเสื้อในลดลงสัก อ๋อ ตอนนี้ใส่38มันเริ่มหลวมแล้วจ้ะ เราย้อมผมไปนะตรงนี้มันเป็นผมขาวพี่น้อง ผมขาว ข้างในก็ผมขาว แต่ที่เวลาย้อมไปนะ สีมันจะจัดมันจะเด่นไอ้เฉพาะช่วงขาวเนี่ยพอเราย้อมไป มันขาวไง ขาวกับดำไอ้ตรงปลายๆเนี่ยมันจะดำไง เวลาย้อมไปแล้วมันจะติดทนไอ้ตรงมันจะเด่นไอ้ตรงที่ว่าผมขาว ย้อมไปแล้วสีมันจะแจ่ม มันเห็นแต่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นแต่ตรงนี้ เดี๋ยวจะได้ไปย้อมอีกแล้วนะเพิ่งย้อมมาไม่นานนะ กุ้งเอาไว้กินทีหลัง กบน้อยชีวิตสบายจ้าที่ฮ่องกง ลำบากตั้งแต่เล็กให้สบายมั่งเหอะ <laughs> ตอนสมัยเด็กๆกินก็กินไม่อิ่ม เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ ใช่ไหมล่ะ พอเราโตขึ้นบุญวาสนาจ้าพี่น้อง เราได้มาสุขสบาย บุญวาสนา มีกินมีใช้มีกินจนเหลือจ้ะพี่น้อง ที่บ้านมีกินสารพัดพี่น้องอาหาร เหมือนร้านอาหารเลยก็ว่าได้ จะกินอาหารอะไรก็มีหมด กบน้อยเป็นคนที่ว่าทำงานบ้านอยู่บ้านเป็นแม่บ้าน แต่ว่าลูกผัวเนี่ยจะไม่ให้อดจะไม่มีอดให้กิน กินแต่ของดีๆพี่น้อง ทำให้กินดีๆทำให้กินสวยๆ ทำแล้วต้องสวยด้วยนะต้องอร่อยด้วยนะ อันไหนที่ว่าทำแล้วถูกใจเขาเราก็จำไว้ อันไหนที่เขากินแล้วก็ว่าไม่ถูกใจเขาติเขาเตียนวันหลังก็จะไม่ทำจ้ะ อย่างอาหารที่มีรสเผ็ดอย่างปลาทอดแล้วก็ราดพริกน้ำปลาถ้าเผ็ดจัดเขาก็ไม่กินใช่ไหมล่ะ แล้วก็ลดเผ็ดลงหน่อย เขาชอบกินจ้ะ กินอาหารไทยเป็นบางอย่างที่ว่าชอบกินอ่ะนะอย่างราดหน้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบกินหรอก คนจีนเขากินก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ใส่กระเทียมเจียวจ้ะพี่น้อง ไอ้พวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขึ้นช่ายหรือว่าผักชีเนี่ยเขาไม่ค่อยใส่ เขาจะใส่แต่ต้นหอม ที่ไปกินร้านบะหมี่นะมีแต่ต้นหอมจ้ะกระเทียมเจียวเขาไม่ใส่น้ำตาลก็ไม่ใส่ ที่เขากินกันนะส่วนมากเขาจะไม่ปรุงเครื่องนะเขาจะกินอย่างนั้น ถ้าบางคนกินเผ็ดก็ใส่พริกน้ำมันไปใส่นิดเดียวก็ใส่นิดเดียวกิน เนี่ยอย่างนี้แหละถ้าคนกินไม่เป็นก็ว่าไม่อร่อยนะมันจืด อันนี้เป็นเห็ดฟางกระป๋อง ซื้อแบบกระป๋องมาจ้ะมันไม่ค่อยมีขายเห็ดฟาง เห็ดฟางหายาก เห็ดนางฟ้าเนี่ยมีขายตลอดเห็ดญี่ปุ่นกินจนเบื่อแล้ว เดี๋ยวแต่กุ้งจ้ะกินกุ้งให้หมดก่อนเดี๋ยวจะไป <laughs> อย่าเพิ่งไล่นะกินให้หมดก่อน <laughs> อร่อย กินหมดจ้ะ เกาเหลาราดหน้ากุ้ง แซ่บหลาย กินหมดแล้วจ้าพี่น้อง เนี่ย หมดแล้ว อร่อยแซ่บ กินอิ่มแล้วจะไปแล้วจ้ะพี่น้องนะ ขี้บ่นขี้โม้แล้วจ้ะ รำคาญแย่แล้ว ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า